ฮัลเลวังกาอินิฮาชาวันนี้ผมจะพาทุกคนมาที่ร้านอาหารอินเดีย
เข้ามาปุ๊บก็เหมือนว่าไปนั่งอยู่ในดินแดนภารตะเลย
ดึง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 ฮิตสุดหยุดไม่อยู่กับปานิปูริ คุณกวยเคยรีวิวไปแล้ว แต่วันนี้เสิร์ฟมาพร้อมกับไก่ทันดูริ spicy wing หรือนี่เขาเรียกว่าไก่แดงอินเดีย
กินอาหารอินเดียทั้งทีจะขาดไม่ได้เลยกับแป้งนาน
ถึงจะชื่อนานแต่รอไม่นานนะ option พิเศษเพิ่มชีสเพื่อความมัน
จะยิ่งเข้ากันเข้ากันต้องสั่งคู่มาเลยกับแกงไก่คอม่า
เอ้าแล้วนี่ช้อนส้อมไปไหนหมดเนี่ย
อาหารอินเดียก็ต้องกินแบบนี้ถึงจะอร่อย
จะเข้าถึงอินเดียก็ต้องเมนูนี้เลยไก่ย่างทันดูริแบบดั้งเดิม
กล้วยขอเจิมกัดไปก่อนหนึ่งคำอื้อหือเข้าถึงอินเดียสุดๆ
อันนี้คือต้นตำรับข้าวแกงกะหรี่ไก่แบบอินเดียที่แท้ true ข้าวอินเดียแท้ๆต้องเป็นข้าวบาสมาติเม็ดยาวๆแบบนี้
งั้นกล้วยขอเจิมอีกหนึ่งทีอื้อหืออินเดียคูณสองพี่บูมยกไข่อะไรมาเนี่ย
แก้วใหญ่สะใจดับความเผ็ดร้อนของอาหารอินเดียริต้ามานี่จะสั่งเป็นค็อกเทลหรือม็อกเทลก็ได้
ท้ายกันด้วยเมนูใหม่ล่าสุดกับข้าวหมกไอเดราบาดบิยานี่
เมนูนี้เป็นเมนูต้นตำรับข้าวหมกชื่อดังจากเมืองไอเดราบาดประเทศอินเดีย พิถีพิถันทุกขั้นตอนการปรุงในสไตล์อินเดียแบบดั้งเดิม
กินอาหารอินเดียก็ต้องปิดท้ายด้วยลูกอมอินเดียบอกเลยว่าเมนูนี้สุดจริง
อยากเข้าถึงความเป็นอินเดียแบบกล้วย
ตามมาได้เลยที่ Primani's Indian Restaurant
เอากินเสร็จปุ๊บกลายเป็นสาวภารตะไปซะแล้ว